สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เรื่องราวที่เรานำเสนอนะครับ ก็เชื่อว่าแฟนๆหลายคนน่าจะชื่นชอบนะ
อืม
อืม
เป็นเรื่องของการเสริมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ คือไอ้พวก big deal อ่ะมันมีแน่ๆการเซ็นสัญญาเป็นค่าตัวสถิติสโมสรต่างๆ
ครับ
นานานะครับ แต่อีกมุมหนึ่งก็มีนักเตะที่หมดสัญญาเป็นฟรีเอเย่นต์และสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวเหมือนกัน
เรียกง่ายๆ ของฟรีและดีมีในโลกนะ
อืม อ่
ครับ
อ่า
า นะครับ วันนี้เราหยิบยกนะครับ เหมือนกับเป็น สิบเอ็ด คนเบื้องต้นแล้วกัน แต่จริงๆแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะครับ
อืมอืมอืม ครับ
ตามบทวิเคราะห์ของ Sky Sport เขาหยิบยกออกมาเป็น สิบเอ็ด คนใน สิบเอ็ด ตำแหน่งเลยนะ
อืมอืมอืม
จัดทีมได้ หนึ่ง ทีมนะครับ และเป็นฟรีเอเย่นต์เดี๋ยวมาดูกันว่าตำแหน่งไหนผู้เล่นคนใดน่าสนใจที่บางทีมจะหยิบยืมไปใช้งานได้อ่า
ครับผมไปดูผังการเล่นที่ทาง Sky Sport เขายกมานะครับ ก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง นะ ผู้รักษาประตูคือมิเชลฟอร์ม คุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
back four เนี่ย ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
ดานิเอล อัลเวส แกรี่ เคฮิล โทมัส แฟร์มาเลน แล้วก็อัลเบโต โมเรโน คู่กองกลางเนี่ยมีเดนิลสัน แล้วก็โยฮันกาบาย ปีกซ้ายฟรองก์ดิเบรี่ ปีกขวาฮาเต็มเบนอักฟา แล้วก็คู่กองหน้า โอ้โห สาย dance ทั้งคู่เลยครับ
ครับ
อืม
แดเนียลสเตอร์ริดกับแดนนี่เวลเบกนั่นเอง
เออแต่แต่เราไม่ค่อยได้เห็นแดนเท่าไหร่นะเวลเบกเนี่ยช่วงหลัง
อืม <laughs> นะครับคือชุดนี้นะ
นะครับ
เรารู้ สิบเอ็ด ตำแหน่ง ถ้าเราย้อนเวลากลับไปประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้วโอ้โห
อืมอืมอืม
นี่คือเป็นทีมชุดใหญ่ของสโมสรที่สามารถต่อกรได้กับทุกทีมเลย
ครับ
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเวลามันก็ล่วงโรยมาไปตามอายุของนักเตะที่เพิ่มมาก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยิ่งขึ้นนะครับ ไปเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนนะครับ มิเชลฟอร์ม นี่หมดสัญญากับท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ มิเชลฟอร์มเนี่ย โอ้โห ผมว่าถ้าใครติดตามพรีเมียร์ลีกมานาน จะเห็นว่าเขาฟอร์มดีตั้งแต่ตอนอยู่สวอนซี
อืม
ครับ
แล้วมาอยู่กับสเปอร์ ถึงแม้ว่าจะแย่งมือหนึ่งอูโกโยริสไม่ได้ แต่มองในแง่มือสอง เวลาที่มิเชลฟอร์มลงเล่นเนี่ย ผมว่าแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ย รู้สึกอุ่นใจในตัวเขานะ
อืมอืม
อืม
แล้วถ้าเกิดทีมไหนกำลังขาดผู้รักษาประตูมือสองดีๆเนี่ย น่าสนใจมากสำหรับมิเชลฟอร์ม
ใช่ครับ ก็ผมมองว่าในมุมของผมแม้จะเป็นเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่ามิโยเล่ สุดท้ายไม่อยู่กับทีมต่อไปจริงๆ
อืม
มิเชลฟอร์มเป็นทางเลือกที่เป็นของฟรีด้วย
อืม
อืม
และอายุก็มีประสบการณ์นะครับ สามสิบห้า ปี ผมมองว่าก็น่าสนใจเลยทีเดียวสำหรับบางทีมที่ต้องการใครเข้าไปเป็นมือสองแบบนี้
ครับอืมอืม
อืมเอออันนี้น่าสนใจนะ
ครับ
นะครับคนต่อมาตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับอัลเบโตโมเรโนคนนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆสโมสรโดยเฉพาะทีมในบ้านเกิดอย่าง
ครับ
อืม
สเปน
อืม
ใช่ครับ ก็เป็นสำรองแอนดี้โรเบอร์สันแทบตลอดทั้งซีซั่นเลยนะครับ ทั้งซีซั่นได้ลงเล่นให้ลิเวอร์พูลแค่ ห้า เกม
อืม
บางนัดเนี่ยโรเบอร์สันก็ไม่พร้อมหรอก แต่ว่าก็เจนคอปเลือกมิลเนอร์ก่อนด้วยซ้ำ
อืม
แล้วมันมีบางช่วงที่เหมือนกับเขาไปให้สัมภาษณ์โจมตีเจอร์เก้นคล็อปเหมือนกัน
แต่ผมมองว่ามันอาจจะเป็นบทสัมภาษณ์ที่เขาก็แค่พูดถึงความรู้สึกของเขามาแต่ว่า
อืมอืม
อืม
เบื้องลึกแล้วเขาเป็นคนที่เป็นมืออาชีพมาก เพราะ
อืม
อืม
เจนคอปก็ชมเขามาก
อืมอืม ครับ
และเขาอำลาทีมไปเนี่ยเขายังขอบคุณโพสต์ขอบคุณแฟนโพสต์ขอบคุณทุกคนอยู่เลย
อืมอืม
มีแต่คนเข้าไปอวยพรแม้แต่เจมิลเนอร์ยังเข้าไปอวยพรโมเรโน่เลยโมเรโน่ก็ขอบคุณด้วย
แสดงว่า สาเหตุที่ออกจริงๆก็คือแค่เขาอยากลงเล่น
อ่า ใช่
อืม
แล้วก็สโมสรไม่ได้ต่อสัญญาด้วยทีเนี้ยนอกเหนือจากทีมที่เกรดรองจากลิเวอร์พูล
ใช่
ครับ
อืม
จริงๆย้อนกลับไปสักหนึ่งเดือนที่แล้วมันเคยมีข่าวบาร์เซโลนาให้ความสนใจด้วย
ครับ
อ่านะครับก็หวังจะดึงไปเป็น backup ให้กับจอร์ดี้ออบา
อืม
ครับ
นะแต่ว่าข่าวกับบาร์ซ่าก็ค่อยๆแผ่วค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆนะแต่มีทีมอย่างเซบีย่านะครับซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดรวมไปถึงบียาเรอัลที่ตกเป็นข่าวอย่างหนักในช่วงเวลานี้
ใช่
คืออย่างกรณีของมิเชลฟอร์มเนี่ยผมว่าทีมไหนได้ไปโอกาสเป็นมือสองสูง
ครับ
อืม
แต่อัลเบโตโมเรโนดูทรงแล้วการที่เขาออกจากลิเวอร์พูลแบบเนี้ยเขาน่าจะต้องอยากเป็นตัวจริงเนาะ
อ่า
ใช่ อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ด้วยนะครับ
ครับ
และแน่นอนว่าที่เขาไม่มีความสุขในที่ผ่านมา เพราะว่าไม่ได้ลงนี่แหละ
อืมอืม
อืม
ดังนั้นทีมใหม่ที่เขาจะไปก็คงจะต้องเป็นทีมที่การันตีให้เขาลงได้เยอะกว่าเดิม
อืมครับแล้วสองทีมในสเปนที่มีข่าวเซบีย่ากับบียาเรอัลผมว่าเข้ากับสไตล์การเล่นของโมเรโน่นะเป็นเป็นการเป็นสโมสรที่อาศัยแบ็ค
ครับ บุก
อืม
ในการเล่นเกมบุกซึ่งโมเรโน่เนี่ยน่าจะตอบโจทย์
อืม
ครับ
ตรงจุดนี้อ่ะนะครับอันนี้เป็นแบ็คซ้ายส่วนแบ็คขวาโอ้โหเราได้ยินชื่อมานานนี่เป็นนักเตะ
ครับ
อืม
หนึ่งในนักเตะที่คว้าแชมป์ในระดับอาชีพมากที่สุด
อืม
ของวงการฟุตบอลก็คือแดเนียลเวสคนนี้
อา อายุสามสิบหกปีคว้าแชมป์ตลอดอาชีพสี่สิบสองถ้วย
อืม
โอ้โห
โอ้โหคือจะบอกว่าเป็นแบ็คขวาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์คนหนึ่งก็ได้นะ
ใช่
อืม
ในระดับสโมสรเนี่ยสุดยอดมากๆเลย
ไปยูเว่ก็ได้แชมป์ไปเปแอสเชก็ได้แชมป์
อืม
อืม
ครับ
ทีนี้คำถามสำคัญว่าทีมต่อไปที่เขาจะไปเนี่ยในวัยสามสิบหก
อืมอืม
ปี เขาจะเลือกไปทีมแนวไหน
อืม
ถ้าเขายังอยากจะ <laughs> คว้าความสำเร็จเขาต้องไปทีมใหญ่แต่ไปทีมใหญ่เนี่ยเขาจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่า
อืม อ่าอ่าใช่
อืม
ในวัยเท่านี้แล้ว
อืมครับ
คือถ้าเราดูจากฟอร์มณปัจจุบันของเขาอย่างเล่นทีมชาติบราซิลหรือกับเปแอสเช เมื่อฤดูกาลที่แล้วจะว่าไปเนี่ยผมว่าเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าเทียบกับอายุ สามสิบหก ปีนะแต่ก็อยู่ที่ความคิดของเขาแหละว่าในการที่เขาจะเล่นฟุตบอลต่อเขาจะตัดสินใจยังไงตัวจริงเท่านั้น
อืม อืม
หรือยินดีรับสภาพเป็นตัวสำรองได้
อืมครับคือผมเคยไปอ่านบทสัมภาษณ์เขามานะครับบทสัมภาษณ์เขาพูดเอาไว้คือนักข่าวถามบอกว่าคุณเนี่ยมีความคิดเรื่องของการจะแขวนสตั๊ดบ้างหรือยังเพราะว่าเราทราบดีอยู่แล้วว่าอายุ
จริง อืม อือฮึ ครับ
สามสิบหกเนี่ยเป็นวัยกำลังเหมาะในการเลิกเล่นนะในระดับสูงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นแบ็คขวาจอมบุกใช้
อืม
energy ใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะแต่เขาบอกว่า passion ในการเล่นฟุตบอลของเขายังอยู่เต็มเปี่ยมเลย
อืม
คือคือถ้าเกิดว่าดานิเอล อัลเวสรับสภาพเป็นตัวสำรองได้นะ
อืม
ผมเชียร์ให้ลิเวอร์พูลเอาเลย
อืมอืม
เพราะว่าลิเวอร์พูลต้องการ backup ที่เป็นตัวตัวที่เป็น offensive fullback เต็มๆเลย
ใช่ครับ ก็ฝั่งขวาเนี่ยจริงๆยังมีนาธาเนียลคายคนหนึ่งแต่ว่าอนาคตไม่แน่นอนไง
อืม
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 นาธาเนียลคายอาจจะย้ายด้วยจริงๆถ้าลิเวอร์พูลสนใจก็น่าโอเคนะ
ครับ
เออ
แต่ไม่รู้ว่าค่าเหนื่อยเขาแพงเปล่า
อืมอืม
เออเออ
เพราะว่าลิเวอร์พูลคงไม่ยอมจ่ายนักเตะค่าเหนื่อยแพงๆให้มานั่งสำรองด้วย
อืม
จริงจริง
ด้วยความที่เป็นสโมสรลิเวอร์พูล
ครับ
นะครับนอกเหนือจากนั้นมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่
อืม
ดานิโลไม่อยู่
อ่าฮะ
จะเข้ามาแทนหรือเปล่ารวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามแหล่งข่าวบอกว่าก็มีแอบเลอยู่เหมือนกันนะ
ครับ อืมอืมอืม
อืมอืม
นะครับจะเอามาเป็น backup อ่ะอันนี้ต้องติดตามดูผมว่าอัลเวสน่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เนื้อหอมพอสมควรเลย
ครับ
ครับ
นะมาดูกันที่ตำแหน่งคู่เซนเตอร์นะครับเริ่มที่แกรี่เคฮิลกันก่อนนะปีเตอร์โบส
อืม ก็กัปตันทีมเชลซีนะแต่ว่าสัญญาหมดพอดีนะครับก็เชลซีเพิ่งแถลงการอำลาไปนะถือว่าจริงๆในแง่ของฝีเท้าผมว่าเขายังเล่นได้ดีอยู่
อืม อืม
เพียงแต่ว่าฤดูกาลที่ผ่านมากับเชลซีเนี่ยมาริซิโอซารีชอบกองหลังที่ใช้เท้าเล่นกับบอลได้ดี
อืมอืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าดาวิดลุยส์อันโตนิโอรูดิเกอร์แล้วก็อันเดรียสคริสเตนเซนพวกนี้ใช้เท้าได้ดีกว่า
อืม
แกรี่เคฮิลก็เลยไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามทั้งที่ก่อนหน้านั้นเขาก็เล่นได้พอใช้ได้ในระดับหนึ่ง
ครับผมก็แต่ว่าตอนนี้เชื่อว่าในวัยประมาณสักสามสิบสามปียังเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกนิดนึงนะ
ผมว่าพรีเมียร์ลีกได้อยู่
อืม
อ่าทีมที่ตกเป็นข่าวด้วยตามที่ Sky Sport เขาใส่มานะครับก็มีอาร์เซนอลคริสตัลพาเลซแล้วก็แอสตันวิลล่า
อืม ครับ
ก็ พอได้นะแต่ดูแล้วอาร์เซนอลเนี่ย เขาต้องการพวกตัวเด็กๆมากกว่านะ
อืม
ผมมองว่าสุดท้ายอาจจะไปจบทีมอย่างเช่นพาเลซหรือแอสตันวิลล่าเนี่ย
แล้วแอสตันวิลล่าถ้าไปเนี่ย
อืม
ครับ
ได้ร่วมงานกับจอห์นเทอร์รี่
อืม
อืม
เพราะจอห์นเทอร์รี่เป็นผู้ช่วยโค้ชของแอสตันวิลล่าอยู่
อ่านะครับอันนี้ต้องติดตามดูนะ
อืม
ครับ
คนต่อมานะครับคู่เซนเตอร์ของแกรี่เคฮิลก็คือโทมัส
อืม
แฟร์มาเลนคนนี้
เขาชอบแซวกันนะ
เออ
แวะมาเล่น
นะครับก็ด้วยสภาพร่างกายนะอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามนะ
ว่าเจ็บบ่อยจังเลย อืม
ครับ
ครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เป็นเซนเตอร์ตัวเลือกในลำดับที่สี่ลำดับที่ห้าของทีมทำให้สโมสรก็ตัดสินใจเลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่
ครับ อืม
ห้าปีได้ลงเล่นห้าสิบสามนัด
อืม
เฉลี่ยปีละสิบนัด
น้อยนะถือว่าน้อย
น้อยมาก
ถือว่าน้อยมากก็คือเจ็บมากก็ได้เล่นน่ะ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ถือว่าเป็นฟรีเอเย่นต์มันเป็นโอกาสใหม่แล้วล่ะนะครับแต่อายุก็ไม่เบาแล้วนะครับสามสิบสามเคยมีข่าวว่าโอลิเปกอส ไปตรวจร่างกายกันแล้ว
อืม
อืม
แต่ก็ยังไม่มีการประกาศจนถึงตอนนี้ เท่ากับว่ามันอาจจะล่มไปแล้วก็ได้ดีกับโอลิมเปียกอส
อืม คือตามที่ผมตามข่าวเนี่ยเหมือนกับโอลิมปิกอสตรวจร่างกายแล้วไม่ผ่าน
อ่า
ตรวจร่างกายไม่ผ่าน
<laughs>
มีข่าวกับทีมลีกเบลเยียมของเวงซองกอมปานี
ครับ
อืมอ่า
อันเดอร์เลช
อันเดอร์เลชเหมือนกับให้ความสนใจอยู่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าอยากจะดึงกลับไปบ้านเกิดด้วย
ครับ
ก็เป็นไปได้นะ
อืม
เออ นะครับ
อืม
อ่ะ ต้องติดตามดู ก็ผมเคยทำบทวิเคราะห์ เขาบอกว่า อ่า ในร่างกายเนี่ยมีอวัยวะ สามสิบสอง ส่วน แฟร์มาเลนเจ็บไป ยี่สิบสี่ ส่วนแล้ว
โอ้โห
อืม
เกือบจะครบทุกจุดในร่างกาย
ปวดฟันเรื่อง
ครับ
จริงๆอ่ะ
<laughs>
ยัง ยัง ยังเหลือปวดฟันไว้อยู่
ไม่แน่หรอก ผมว่าอาจจะไปขูดหินปูนอะไรบ้างแล้วล่ะนะครับ
เออ นะครับ
<laughs>
อ่ะ ก็หวังว่าในช่วงปลายอาชีพจะได้เจอกับสโมสรที่เหมาะกับตัวเขา
อืม ครับ
นะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งกองกลางกันบ้าง เราจะเริ่มกันที่ปีกก่อน
อืม
นะครับ ฮาเต็มเบนอักฟา โอ้โห นี่เราได้ยินชื่อเสียงกันมานาน แต่ปัจจุบันเขาอายุ สามสิบสอง ปีแล้วนะ
ครับ
โอ้โห นึกถึงฮาเต็มเบนอาฟาเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่กับทีมไหนนะครับ อยู่กับนิวคาสเซิล
อืม
หรือว่าย้ายไปไหนก็ตาม สิ่งที่แบบแฟนบอลติดตามมากที่สุดคือการเลี้ยง
การเลี้ยงบอลใช่ครับ
เขาเป็นคนที่เลี้ยงบอลเก่งมากแล้วเนี่ย Sky Sports ชมเลยว่า โอ้โห แฟนบอลฮือฮาเวลาเขาเลี้ยงบอลที และปีที่แล้วเขาได้รับบทบาทเป็นเล่นสองตำแหน่งนะครับ คือกองหน้ากับเพลย์เมคเกอร์
อืม
อืม
แล้วก็มีส่วนสำคัญนะครับในการพาแลนส์คว้าแชมป์เป็นลีกคัพด้วยนะครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ แต่ เขาไม่ยอมต่อสัญญาเลยสิเขาบอกว่าแลนด์จริงๆอยากจะต่อสัญญาให้ด้วย
อืม
แต่เหมือนนักเตะไม่เอา
อืม
ขอไปหาความท้าทายใหม่ดีกว่า
อืมอืมจริงๆเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีมาก
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ มักจะมีปัญหาส่วนตัวเรื่องพฤติกรรมด้วย
อืมตอนที่โค้ชแอคบอกว่าแฟนบอลจดจำได้ดี
อืม
ผมนึกว่าจะฉีกไปเรื่องพฤติกรรมแล้ว
อืม
เออ เป็นเรื่องการเลี้ยงบอล
อืม
อ่าใช่
เออ
เลี้ยงบอลเลี้ยงบอล
ใช่
ครับ คือมีคำถาม มีหลายคนตั้งคำถามว่าในช่วง ระยะเวลาที่เหลือในจุดสูงสุดอีกไม่กี่ปีเนี่ย
ครับ
ในวัย สามสิบสอง เนี่ย อักฟาควรจะกลับไปพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า อ่ะ
อืม
อืม
อย่างน้อยกลับเป็นทีมระดับรองไม่ต้องเป็นทีมระดับท็อปคิดว่ายังไง
ผมว่า ผมว่าถ้าเกิดดูจากการที่เขาออกจากต้นสังกัดปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าเขาอยากหาความท้าทายใหม่ๆซึ่งพอเรา
อืม
scope กับการที่เขาเคยอยู่กับนิวคาสเซิลมาก่อนเราก็ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นความท้าทายหรือเปล่าแล้วก็ด้วยสไตล์การเล่นของฮาเตมเบนอาฟาเนี่ยพูดกันตรงๆเลย เล่นเรียกเท้า
อืม
เพราะฉะนั้นไปพรีเมียร์ลีกที่ fight กันหนักๆเนี่ยมันมีโอกาสเจ็บง่ายและเขาเคยเจ็บหนักถึงขั้นขาหักมาแล้วด้วย
อืม
เออผมมองว่าอาจจะไปลีกอื่นแล้วนะ
อืม
อืม
ความท้าทายใหม่รอบนี้อาจจะไม่ใช่อังกฤษละยังมีเกาโชเซเรียอาที่เขาก็ยังไม่เคยไปนะ ไม่แน่เหมือนกัน
หรืออีกมุมนึงความท้าทายอาจจะไม่ใช่การลงเล่นแต่มันคือเงิน
ครับ เออ
เออ
อ่า
อาจจะไปโผล่อยู่จีนหรือแถบอาหรับ
เออ เอออันนั้นก็น่าสนใจน
ครับ
อืม
ะครับ มิดฟิลด์ครับ ดานิลสัน โอ้โห เราไม่ได้ยินชื่อมานานมากเลยนะ
โห
ตอนแรกผมนึกว่าแขวนสตั๊ดไปแล้วด้วยซ้ำคือบอกตามตรงว่ารูปภาพเนี่ย
ยังอยู่ครับ
หารูปภาพปัจจุบัน
เดนิลสันนะ
ไม่ได้แล้วนะครับ
อืม
อืม
ก็โอ้โหผมผมพอพูดถึงเดนิลสันเนี่ยผมทำเอานึกถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพปีสอง
อืม
อืม
พันเจ็ด เจอกับเชลซี
อืม ครับ
โหเล่นดีมากจำได้ติดตาเลยรู้จักเขาเต็มๆแมตช์นั้นแหละแต่ไม่น่าเชื่อว่าเส้นทางของเขากลายเป็นกราฟถอยลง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 เพียงแต่ว่าแสดงว่าผลงานที่ผ่านมาเขาก็ต้องไม่ธรรมดาถูกไหม
ครับ อืม ครับ
ไม่อย่างนั้น SkySports ไม่ไปหยิบมาใส่ในตำแหน่งมิดฟิลด์
แต่ผมก็งงเหมือนกัน คือเขาไปเอามาใส่ตรงมิดฟิลด์ทำไม ทั้งๆที่มันก็ยังมีมิดฟิลด์คนอื่นนะ
ครับ
คือ
<laughs>
ปัจจุบัน สามสิบเอ็ด ปี
อืม
นะครับ เขาบอกว่าตอนที่กลับบราซิลไป หก ปีเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
เจ็บกระหน่ำตรงตรงหัวเข่าสามครั้ง
ครับ
อืม แล้วผ่าตัดทั้งสามครั้งเลย
ใช่แล้วเราลองดูทีมที่เขาย้ายไปย้ายมา เดี๋ยวซาวเปาโล เดี๋ยวคูเซโลนะครับ
อืม
แล้วก็ล่าสุดมาบาโตอ่าบาตาโฟโกเนี่ย
อืม
อืม
กะว่าจะมาฟื้นฟูอาชีพของตัวเองให้ดีขึ้นแต่กลายเป็นว่าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยทีมสุดท้ายที่ล่าสุดเนี่ยได้ลงเล่นไปนัดเดียว
ครับ อืม
แล้วก็สัญญาเรียบร้อยจบกันแล้ว
ผมว่าจริงๆอ่ะทางสกายคงอยากจะใส่พวกแอรอนแรมซี่หรือว่าอันเดรียงราบิโอ
อืม ครับ
เออ
แต่ว่าได้ทีมใหม่ไปก่อนแล้วไง
<laughs> เออ ไม่อยู่ในข่าย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
นะครับ ก็อันนี้เป็นน่าเสียดายนะ จริงๆ ใครเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ชื่นชอบอีกคนหนึ่งเลย
แต่ก็ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ที่สกายหยิบคนนี้มาใส่
เออ
อืม
เออเออ
อืม
นะครับ คนต่อมานะนะครับ โยฮันกาบายครับคนนี้ก็ได้ยินชื่อเคยเห็นฝีเท้ากันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
แฟนบอลพรีเมียร์ลีกนะ ในวัย สามสิบสาม ปีตอนนี้เป็นฟรีเอเย่นต์แล้ว
ครับ
อ่ะคนนี้ไม่แปลกใจเพราะว่าสมัยอยู่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิวคาสเซิลหรือว่าคริสตัลพาเลซผมว่า
ใช่ อืม
อืม
เขาเล่นได้ค่อนข้างดีนะเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถวางบอลยาวได้ดีแล้วก็เติมขึ้นไปยิงไกลได้ด้วย
ถูกต้อง ใช่ เรียกว่าประสบการณ์โชกโชนแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเขาหมดสัญญา
อืม ครับ
กับคริสตัลพาเลซแล้วอยู่ดีๆก็ย้ายไปซบทีมอัลนาเซอร์นะครับใน
อืม
ซาอุดิอาระเบีย สัญญา สอง ปี แต่กลายเป็นว่าผ่านไปปีเดียวตอนนี้ยกเลิกสัญญากันเรียบร้อยแล้วกลายเป็นฟรีเอเย่นต์อีกครั้งหนึ่ง
อืม
แสดงว่ายินยอมพร้อมใจกันทั้งสองฝ่าย
อืม อืม
น่าจะเป็นในลักษณะนั้นนะครับแล้วที่มันพีคก็คือทีมที่สนใจก็คือคริสตัลพาเลซนี่แหละ
อืม อ่า
ที่มีข่าว
<laughs> จะไปดึงกลับมา
แต่ผมว่าด้วยอายุสามสิบสามปียังเล่นได้
อืม
ประสบการณ์ของเขาแน่นผมว่า
เออ
ช่วงที่เขา peak peak อ่ะผมให้ peak สุดคือตอนอยู่กับนิวคาสเซิล
อืม
ผมให้เกรดสัก B บวกเกือบ A เลยนะเล่นดีมากเลยนะ
อืม
อืม
อาร์เซนอลเนี่ยมีข่าวกับพวกกองกลางบ้างไหม
อาร์เซนอลเคยมีข่าวกับพวกดานิเซบายอสแต่ว่าพวกมิดฟิลด์ตัวผ่านบอลเขามีกรานิตชาก้าอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็มีพวกมาเตโอเกวนดูซี่
อืม
แต่สมมุติถ้ามันยังมองว่าขาดและไม่อยากเสียเงินเยอะเนี่ย
ก็ได้นะ
ผมมองว่ากาบายอ่ะเหมาะนะมีประสบการณ์ด้วย คือในทีมมีผู้เล่นอายุน้อยเยอะ
อืมอืมอืม
มันควรจะมีบางคนที่อายุเยอะ เข้าไปคั่นบ้าง
หรือจะมองว่านี่คือตัวแทนแอรอนแรมซี่เลย
เออ
ก็ก็ก็อาจจะเป็นไปได้
แม้ว่าแม้
อืม
<laughs>
ว่าสไตล์จะไม่ได้เหมือนกัน
เออเออ
ครับ
แต่ว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ หาคนมาเสริมขนาดทีมอย่างนี้ไหม
ครับแต่จริงๆตอนย้ายไปอัลนาเซอร์ผมก็ค่อนข้างตกใจเหมือนกันนะ
อืม
ครับ
ด้วยวัยของเขาที่ตอนนั้นนะสามสิบสองปีแล้วมองว่าโอ้โหยังเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปีเลย
จริงๆผมว่าเขาพลาดตั้งแต่ออกจากนิวคาสเซิลแล้ว
เออเออ
ไปเปแอสเชแล้วมันไม่การันตีตำแหน่งไง
อืม
อืมนะครับอ่ะมาดูปีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับฟรองก์ลิเบลลี่โอ้โหเขาบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายๆทีมแล้วไม่ใช่ทีมระดับล่างด้วยนะเป็นทีมระดับท็อปอะ
อือหือ ครับ
อืม
แย่งตัวกันแล้วเคยมีข่าว กับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วย
โอ้โหฟรองริเบรี่จริงๆเนี่ยปีกของบาเยิร์นเนี่ยออกพร้อมกันสองคนเลยนะ
ครับ
อืม
ทั้งริเบรี่แล้วก็อาเยนร็อบเบนนะว่าแต่ว่าฝั่งซ้ายเนี่ย
อืม
Sky Sports เลือกเป็นฟรองริเบรี่มา
อืม
ผมว่าตอนนี้ ถ้าดูจากอายุของเขาดูกับสภาพร่างกายของเขาอะเหมือนกับเขายังตัดสินใจลังเลอยู่ไหมว่าเฮ้ยจะเล่นต่อดี
เออ
หรือจะแขวนสตั๊ดดี
อืมอืม
แต่ทิศทางล่าสุดเนี่ยมีรายงานข่าวจากคิกเกอร์สื่อเยอรมันนะครับบอกว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสนใจอยากจะได้ตัว
อืม
ใช่คือลิเวอรี่ยืนยันแน่นอนว่ายังอยู่ต่อผมยังอยากเล่นอยู่นะครับ
อืม <laughs> ยังอยากเล่นนะ
แต่ว่าจะไปในระดับไหนคือมีกาตาร์มีทีมจากจีนสนใจแต่ถ้าไประดับนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณคงไม่ได้เล่นฟุตบอลระดับสูงแล้ว
อืม
อืม
แต่กับเชฟฟิลด์เนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกนะ
ครับ
แต่โอ้โหมาเชฟฟิลด์
เออ
จะจะท้าทายขนาดไหน
ผมเคยอ่านบทสัมภาษณ์เขาอะเหมือนกับเขาอะอยากเล่นแต่เดี๋ยวเขาขอปรึกษาครอบครัวเพราะ
อื
อืม
การย้ายประเทศอะมันสำคัญ
ม อืมอืมคือ
เออเออ
โอ้ถ้า
อยู่ในเยอรมันนาน
อ่า
คือตัวนักเตะเนี่ยผมว่าลิเบอรี่ไม่ค่อยไม่ค่อยกังวลหรอกเรื่องของการปรับตัวใช่กลัวครอบครัวคือไปคนหนึ่งเนี่ยแน่นอน
ครอบครัวมากกว่า
ภรรยาลูกๆก็ต้องไปด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับคือถ้าอยู่ห่างกันในระยะเวลาหลายปีเนี่ย
ครับ
มันก็ค่อนข้างไม่โอเค
แต่ผมอยากเห็นเขามาพรีเมียร์ลีกนะผมชอบมากเลย
อืม
ผมชอบมากเลยริเบรี่เนี่ย
เออ นะครับอ่ะมาดูตำแหน่งแนวรุกกันบ้างนะครับสองคู่หู นะในแนวรุกก็คือคนแรกครับแดเนียลสเตอร์ริดจ์คนนี้ก็แยกทางกับลิเวอร์พูล
เราทำท่าอะไรครับคุณแอก
จะดีครับ นี่เราใส่สูตรกันอยู่นะครับ
นะครับ
<laughs>
ยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเอง
อืม
อืม
อายุอานามถือว่าไม่ได้เยอะเลยด้วย
ในบรรดารายชื่อทั้งหมด
ครับ
อืม
ที่ยกมาเนี่ยผมว่าคนนี้ เขาเขาที่แบบว่าน่าเซ็นจริงๆ
ใช่
เพราะว่าอายุก็ยังไม่ถึงสามสิบแล้วเราทราบว่าศักยภาพของเขามีโอเคแหละในอดีตเขาอาจจะมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังมาก
ครับ
แต่ปีที่แล้วกับลิเวอร์พูลถึงแม้จะเป็นสำรองแต่เราก็เห็นว่าเขาไม่ค่อยเจ็บง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะ
ครับเขาไม่ค่อยเจ็บแล้วแต่ปัญหาก็คือเรื่องสไตล์การเล่นแหละที่
อืม
อืม
ที่ดูแล้วเขาเขายังไม่ค่อยตอบโจทย์เจอร์เก้นคล็อป
อืม
เจอร์เก้นคล็อปชอบกองหน้าแบบโรเบโตฟิร์มิโนที่
ครับ
ลงมาล้วงลงมาช่วยแดนกลางได้ลงมาช่วยตัดเกมลงมาปั้นเกมได้
อืม
แดเนียล สเตอร์ริดจ์ผมที่ผมดูนะครับก็พยายามเล่นบทบาทนั้นแต่มันไม่เนียนเท่ากับที่ ที่ฟิร์มิโนทำได้
ผมว่าเรื่องของสไตล์เนี่ยบางทีมันปรับยากจริงๆ
ครับ
เพราะว่าก็เห็นตั้งแต่ตอนอยู่กับเชลซีแล้วฝีเท้าดีติดอย่างเดียวที่สโมสรปล่อยไปตอนนั้นคือ
อืม
เรื่องหวงบอลไปหน่อย ซึ่งตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ถามว่าเขายังมีห่วงบอลไหมผมว่าเขาลดลงมี
มี ก็ยังมี
มีแต่ว่าลดลดลงนะแต่ว่าด้วยสไตล์แบบดั้งเดิมของเขาที่เป็นสไตล์แบบมุทะลุเป็น striker มากกว่า
ครับ
ไม่ได้เป็น false nine เหมือนโรเบโตฟิมิโน
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยอาจจะไม่เข้าแผนของลิเวอร์พูล
ทีนี้เขาต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วล่ะเพราะว่าในรอบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่ฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพัน สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ที่เขายิงได้เกิน
อืม
สิบ ประตูขึ้นไป
ตอนนั้นจับคู่กับหลุยส์ซัวเรส
โอ้โห top form มาก
ยิงได้ยี่สิบเอ็ดลูกแต่เชื่อไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเขายิงไม่ถึงไม่เกินสิบลูกมาห้าปีติดต่อแล้ว
อื
อื
นี่คือ
ม
ม
การย้ายทีมครั้งใหม่แล้วเขาจะต้องทดสอบฝีเท้าของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแต่ยังตอนนี้ยังไม่จริงๆมีหลายทีมสนใจมีเรนเจอร์กับเซลติกด้วยที่แอบ
อืม
อืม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 
เหล่ไว้ที่สกายสปอร์ตบอกมานะครับ
อืมอืม
ครับ
อืม คิดว่ายังดีพอจะเล่นในพรีเมียร์ลีกไหม
ผมว่าเล่นได้แต่ผมว่าหลายทีมในพรีเมียร์ลีกก็อาจจะกังวลเรื่องของสภาพร่างกายผมจำได้ตอนที่ปล่อยยืมตัวไปลงแป๊บเดียวเจ็บ
อืมอืม อืม
ครับ
จุดนี้เป็นจุดสำคัญของแดเนียลสเตอร์ริดจ์ถึง
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อยอีก
ค่าเหนื่อยด้วยถ้าเขายังอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อผมเชื่อว่าเขาต้องยอมลดเพราะ
อืมอืม
อืม
ว่าสัญญาที่อยู่กับลิเวอร์พูลเขาได้แสนห้า
อืมอืม
ปอนด์ต่อสัปดาห์
อืม
อาจจะต้องลดลงเหลือบางทีอาจจะไม่ถึงแสนด้วยซ้ำเขาจะรับได้หรือเปล่า
อืม
ไปแบบนิวคาสเซิลอย่างนี้ไหม
อันนี้นิวคาสเซิลเพดานค่าเหนื่อยอยู่ที่เจ็ดหมื่นครับไม่มีตังค์ครับ
<laughs> ไมค์แอชลีย์
เออ หรืออาจจะยอมลดลงมาเหลือเจ็ดหมื่นล่ะ เออ อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวนักเตะด้วย
อ่ะแต่ถ้ายอมก็ได้อยู่
สมมติสมมติว่านิวคาสเซิลไม่ยอมเซ็นซาโลมอนลอนดอน
เออ
เฮ้ยคนนี้ฟรีนะ
เออเอออันนี้ก็น่าสนยอมยอมค่าเหนื่อยหน่อย
<laughs>
เออเออ
เออ
ทำลายเพดานค่าเหนื่อยหน่อยก็น่าสนใจ
อืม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 
เออ นะครับ อีกหนึ่งคนนะครับ เรามียศให้เขาไหม
มหาเทพ Lord Grandmaster the Son of เวลเบกนั่นเองครับ
เออ
<laughs> เดนนี่เวลเบกนะครับ ก็ตัดสินใจแยกทางกับอาร์เซนอลอายุ ยี่สิบแปด
อืม
อืม
น้อยกว่าเดนิเอลสเตอร์ริดจ์อีก
ครับ
ครับ
นะครับ แต่ก็อำลาอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ก็ปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ
ใช่ครับ
โอ้โหเจ็บแบบเจ็บเรื้อรังมากๆเลยสำหรับแดนนี่เวลเบกทั้งที่อ่านโดยฝีเท้าของเขาอาจจะมีช็อตเรียกเสียงฮาบ้างมีบ้างแต่ผมยังมองว่าเขาก็เป็นนักเตะที่ดี
อืม <laughs>
เออเออ
คนหนึ่งเป็น
เออ
super sub เป็นตัว rotation ที่ดีคนหนึ่งแต่มาเจออาการบาดเจ็บแบบนี้อาร์เซนอลก็ต่อสัญญาไม่ไหว
อืม ดูสถิติการลงเล่นห้าปีที่อยู่กับอาร์เซนอลเอาแค่ลงในลีกนะครับเอาปีแรกยี่สิบห้านัดปีสอง สิบเอ็ดนัด
อืม
อืม
ปีที่สามสิบหกนัดปีที่สี่ ยี่สิบแปดนัดแล้วก็ปีล่าสุดลงแค่แปดนัดมันแสดงให้เห็นถึงร่างกายของเขาที่แบบ
อืม
ไม่ไม่โอเคอะนะครับแต่
ครับ
อืม
ว่าครั้งนี้ก็เป็นโอกาสใหม่แล้วล่ะบางทีย้ายทีมอาจจะเหมือนกับการเปลี่ยนฮวงจุ้ยไหม
อืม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 
อาจจะ
<laughs>
อืม
อาจจะไม่เจ็บก็ได้นะ
อดีตอดีตนิวอองรีนะคนนี้
เออ
เออ
อืม
ถามโค้ชแอ๊กอะแดนนี่เวลเบกเนี่ยอเนกประสงค์นะหน้าตรงกลางเล่นได้หน้าตัวฉีกเล่นได้ลิเวอร์พูลสนไหมถ้าเกิดแบบอ่ะข่าวมันไม่มีแต่ถ้าเลือกได้อยากได้ไหม
ผมมองว่าถ้าจะใช้แบลเบกเนี่ย
อืม
ผมปั้นปั้นเด็กดีกว่าไหม
รีอันบรูสเตอร์อย่างนี้นะ
เออ แบบคือก็ไม่ได้มองว่าเขาไม่เก่งนะแต่ว่าในเมื่อเด็กก็มี
อืม
ก็ปั้นเด็กให้โอกาสเด็กดีกว่าไหมเด็กของสโมสรด้วยอย่างลีอานบรูสเตอร์หรือว่าคนอื่นๆอะไรเงี้ย
ครับ อืมอืม
อืม
อืม
อืมอืม
โอ้ยอย่างงี้คิดถึงตายเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าย้ายออกจากพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะผมว่าแฟนแฟนแฟนบอลอังกฤษมีคิดถึงเขาเหมือนกันอ่ะ
ครับ
เออนะครับเป็นนักเตะที่แม้จะไม่ค่อยได้ลงสนาม
โอ้
แต่แฟนบอลยังพูดถึงตลอดเวลา อันเนี้ยทำได้ยากนะ จะมีนักเตะสักกี่คนที่ทำได้แบบนี้บ้าง
แล้ว แล้วเป็นคนที่เวลายิงประตูแบบเข้าชาร์จในกรอบเขตโทษนะยิงแบบไขว้ขาเก่งมากเลยแต่นี่เวลเบกเนี่ย
เออ ไม่รู้เป็นอะไรยิงธรรมดาไม่ค่อยได้
อืม
เออ
นะครับอ่ะนี่เป็น สิบเอ็ด ตำแหน่งของ Sky Sport นะครับอ่ะถ้าเราลองมองจากเนี่ยสิบเอ็ด คนน่ะ นอกเหนือจากแดเนียล สเตอร์ริดจ์คิดว่ามีคนอื่นอีกไหมที่ ที่พอจะขายได้หรือว่าพอจะไปอยู่กับทีมใหญ่ๆได้อีก
อืมถ้าเอาเป็นทีมระดับใหญ่ๆได้อีกผมมองว่าอะอย่างมิเชลฟอร์ม
อืมอืมอืม
เป็นมือสองทีมใหญ่ได้ อัลเวสยังเล่นทีมใหญ่ได้แต่ตัวจริงหรือเปล่าไม่ทราบแกรี่เคฮิลผมว่า ถ้าเป็นทีมใหญ่อะคงไม่ตัวจริงอยู่แล้วล่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นทีมแบบแอสตันวิลล่าอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะโอเคผมมองแบบนั้น
อ่ะผมก็มองว่ามีฟอร์มมีอาเวสเหมือนกันแล้วก็โมเรโน่จริงๆผมผมไม่รู้ว่าบียาร์เรอัลกับ
อืม
ที่เป็นข่าวเนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่ไหมก็กลาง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 ๆค่อยไปทางใหญ่
ถือว่าได้อยู่
กลางค่อนใหญ่อืมอืม
ก็พอได้ ก็พอได้
อืม
ลิเวอร์พูลจริงๆถ้าจะไปอยู่ทีมใหญ่บางทีมผมว่าก็ไปอยู่ได้นะแต่ต้องเป็นสำรองนะ
อืม ครับ
เหมือนกัน
อืมครับคือนอกเหนือจาก สิบเอ็ดคนของ
อืม
Sky Sport เรามีรายชื่ออีกเยอะแยะมากมายแล้วแต่ละคนเนี่ยมีชื่อชั้นไม่ธรรมดา
นะก็มีอาเยนร็อบเบนนี่ก็ฟรีเอเย่นนะครับ
อืม
มาริโอบาโลเตลลี่ สเตฟานลิกสไตเนอร์นะครับเกรนวีแลนด์ไมก้าริชาร์ดปีเตอร์คราวช์เจสันพัน
เออ
อืม
เชียนบาการีซาโกแอชลีย์วิลเลียมส์ฟิลจากิลกาแดเนียลซิมสันชินจิโอกาซากิซาเมียนนาสรีแอนดี้แคโร
อืม
ใช่แล้วยังมีฟิลิเป้หลุยส์อีกนะครับแบ็
โอ้
อืม
อืม
กซ้ายทีมชาติบราซิล
ครับ
อืม
นั่นก็ยังยังว่างอยู่อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ใช่ใช่ใช่
คือยังมีอีกหลายคนที่น่าจับตามองในตลาดรอบนี้ที่เป็นฟรีเอเย่นต์
ครับ
โอ้โหวันนี้เราสามารถจัดทีมได้สามทีมถึง
ครับ
สามสามทีมบวกบวกเลยอะ
สี่ทีมด้วยซ้ำไป นะครับดังนั้นสโมสรไหนนะที่อยากจะเสริมทัพด้วยนักเตะมากประสบการณ์หรือมองเอาไว้ว่าไม่อยากจะใช้จ่ายเยอะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แต่อยากได้นักเตะที่มีคุณภาพจริงๆฟรีเอเย่นต์อ่ะมันสามารถตอบโจทย์ตรงจุดนั้นได้
อืม อืม
อืมอืม
ใช่
อยู่ที่ว่าคุณต้องใช้เวลาในการคัดกรองแล้วก็ตกลงกับตัวนักเตะหน่อย
ครับ
ใช่
เออแค่นั้นเองนะครับดูตามรายชื่อนี่ลองไป ว่าเนี่ยบาโลเตลลี่เนี่ยจริงๆผมอยากเชียร์ให้บาร์ซ่าซื้อนะ
แต่ว่าผมเห็นข่าวจะเป็นหนักไปทางในเกาโชเซเรียอามากกว่า
อืม
รอบนี้มีโอกาสกลับ
เออ
อืม
เกาโชเซเรียอานะรอติดตามดูให้ดี
อืม นะนะครับอ่ะนี่
เออเออเออ
นะครับ
เป็นเรื่องราวของฟรีเอเย่นต์นะครับมีเยอะแยะมากมายในตลาดซัมเมอร์นี้เดี๋ยวดูกันว่าบทสุดท้ายแล้วนักเตะแต่ละคนเนี่ยจะได้สังกัดใหม่เป็นทีมไหนบ้าง
ครับ
นะครับนี่เป็น Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับก็ฝากรับชมสองช่องทางใน Facebook กดไลค์กดแชร์แล้วก็ใน YouTube ครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับก็จะเจอกันทุกวันแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มโดยประมาณ
อืมอืม
นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเราสามคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ